ค่ะสักครู่นะคะ นิด เราเอาส้มมาให้ นี่ ที่บ้านเรามีเต็มเลยเอาจริงเราจะเอามาให้นานแล้วแหละแต่ว่า เราเอาลองไปชี้อยู่ว่ามันจะหยุดไหมแต่ว่ามันไม่หยุด เอาไปเถอะ
ขอบคุณนะ เดี๋ยวจะไปลองบ้าง
เออนิดเห็นโพสต์นี้ยัง เนี่ย ที่เขาเอาถ่านใส่ลงไปในขวดโซดาที่ใส่แอลกอฮอล์อยู่แล้วมันก็วูแบบเนี้ย
รู้ไหม ว่าการกระทำที่ไม่รอบคอบของเธอ มันส่งผลเสียต่อตัวเธอเองยังไง เธอไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำ ตั้งหลายอย่างเลย แต่น่าเสียดายนะ ที่เธอ ไม่มีโอกาสได้ทำมันอีกแล้ว
ข่าวค่ำวันนี้ค่ะ เกิดเหตุหญิงสาวคนหนึ่งได้ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป เนื่องจากอยากลองทำตามที่เพจใหญ่แนะนำทำให้อาการสาหัส แต่ได้ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ